ไม่เอาตัวนี้ ไม่เอาตัวนี้มันแรง ไม่เอาตัวนี้ต้องวิ่งรีบวิ่งวิ่งฝ่าวิ่งฝ่าสวัสดีคุณผู้ชมที่แสนดีและประชาชีชาว World of Tanks กันด้วยนะครับผมฮะอ่าวันนี้เราอยู่กันใน Road to Series CS หกสิบสาม แล้วในคลิปนี้ฮะเราอยู่กับเจ้า CS 59 รถถังกลาง tier เก้าของโปแลนด์นั่นเองฮะเอาล่ะมาเราดูมันเรามาดูกันที่อำนาจการยิงฮะอ่า damage ความเสียหายเฉลี่ยอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ ครับกับการเจาะเกราะ สองร้อยห้าสิบสอง ดีกว่า tier แปด อย่างแน่นอน และมากับเวลาโหลดตอนนี้ตั้งที่รวมอุปกรณ์อะไรแล้ว ผมโหลดอยู่ที่ หกจุดเจ็ดสี่ วินาที มากับมุมกดลบเก้าแล้วก็มุมเงย ยี่สิบ นะครับ มุมเงยแย่ไปนิดนึง ส่วนเวลาเล็งอ่า สองจุดหนึ่งเก้า อัตราการเปลี่ยนแปลงกระสุน ศูนย์จุดสามสาม ปืนกลางๆครับ แต่ดีกว่า tier แปด เท่าที่สัมผัสมานะครับนะ ในเรื่องของการอยู่รอดนะ ความทนทานอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ส่วนเกราะด้านหน้าตัวถัง หนึ่งร้อยสิบและเกราะป้อมปืน หนึ่งร้อยสามสิบ นั่นเองฮะ มีกระเด้งบ้าง แต่อย่าไปพึ่งพามันนะตายหาเปล่าๆ เอาล่ะ เรามาดูในเรื่องของความคล่องตัวกันบ้างครับ ผมกำลังจำเพาะเนี่ยอยู่ที่อ่า สิบเจ็ดจุดศูนย์เจ็ด และความเร็ว speed อยู่ที่ ห้าสิบ ถอยหลัง สิบแปด หมุนตัว ห้าสิบสี่จุดสามสาม หมุนตัวโอเค ใช้ได้ครับ การซ่อนตัวตอนนี้ของผมอยู่ที่ สิบแปดจุดศูนย์สี่ อยู่นิ่งๆ แล้วก็เมื่อเคลื่อนที่ สิบแปดจุดสาม สิบแปดจุดสาม อะไรล่ะ เออ มัน สิบสี่จุดสาม อ่ามันอาจจะดูน้อยๆหน่อยนะ เพราะว่าผมไม่มี skill พรางนะครับ ผมใส่แค่ลายพรางธรรมดาเฉยๆ ในส่วนของการตรวจจับครับผมอยู่ที่ตอนนี้อยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบเก้า เลยนะ ใช้ได้ไม่แย่ไม่แย่ <laughs> โอเค อันนี้คือก็คือทั้งหมดของสเปคของเจ้าตัวรถนี้กันนะครับผมอุปกรณ์ที่ผมจะเอาไปใส่นะครับ ก็จะมีพัดลมโหลดเร็วแล้วก็ปรับเสถียรแล้วก็ใส่อาหารไว้หน่อยเน้นยิงครับไม่เน้นแม่นเกมนี้ <laughs> เอาล่ะไม่พูดพล่ามไม่มากมายไม่สาธยายมากความเราตามกันไปดูกันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับว่ามันจะเป็นอย่างไรบ้างครับกับเจ้า CS 59 ฉะนั้นเมื่อทุกท่านพร้อมแล้ว intro มา เอาละครับคุณผู้ชมครับเกมแรกครับเรามาอยู่กันในด่านคาริเรียกับการบุกทะลวงนั่นเองซึ่งเป็นฝ่ายตั้งรับนะฮะอ่าไม่มีรถเบา ไม่มีรถเบาเลยเนื่องจากว่ารถของเรานั้นมีความบางนะครับผมผมจะต้องไปทำการอ่าสไนกันก่อนนะจ๊ะในต้นเกมผมกลัวไม่กล้าบวกกันแล้วกับรถ tier อ่า tier สิบซะด้วยสิแล้วเป็นรถหนักผมไม่กล้าสู้นะเพื่อเป็นการประหยัดตังค์ผมจะใช้ลูกธรรมดาก่อนนะถ้าหากจำเป็นจริงๆเดี๋ยวค่อยงัดลูกทองมานะจ๊ะ เอาละ ผมประจำที่แล้ว ร้อยมันมาแล้วจะจะได้สาสมใจเลยทีเดียว
A few moments later.
ไปดีกว่าฮะ อยู่นิ่งๆไม่ได้ยิงใครเลย เฮ้ยแยกไทเกอร์ ฮ่าฮ่า มาจอดอะไรตรงนี้ล่ะจ้าเน่เอาไปกินเลยสามร้อยสี่สิบห้านอนนออร่อยเหาะเลยแม่จ๋าวาระสุดท้ายของแกมาถึงแล้ว <laughs> เยี่ยม มาแล้วคิวแรกฮะ นี่รู้สึกรู้สึกกระปี้กระเป๋ากระชุ่มกระชวยขึ้นมาทันทีเฮ้ยนำไปเลย สี่ศูนย์ศูนย์ห้า โอ้โอ้โอ้ได้แล้วเพื่อนทางสะดวกแล้วผมจะบวกณบัดนี้ล่ะ จะไปไหนไม่นุด อุ้ยเล็งมาทางนี้ด้วยอย่ารีบออกไปให้เขาให้เขาสู้กันก่อน อ้าวยิงมุดดินซะด้วย อย่างนี้ก็สวยพี่สวยละสิผมจะปิดงานเอง <laughs> ของแรง เชี่ยไทเกอร์เมาส์เอาไทเกอร์เมาส์ก่อน แต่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 ไม่ไปไหนหรอก เจาะยางเลย เจาะยางอะ สามเคลแล้วเว้ยไปกันเลยพวกเราความดุดันต้องมาก่อน มึงยิงนะแล้วเดี๋ยวกูลัด เออยิงเลยยิงเลยเพื่อนอ้าวอดแดกเฮ้ยเขาแรงกว่า อุ้ยจะบ้าตาย ไปไม่ได้ยักอีร้อยอยู่ไม่กล้าไปทางนู้น เสียวโดนดักจังวะ <laughs> มันจะไปนี่ตายหรือเปล่าวะ ไม่กล้าไปว่ะมันดูไม่มีอะไรแต่มันดูอันตราย วายทำอะไรนะ เดี๋ยวรอรอหูแป๊บหนึ่งอี อี อะไรของกูเนี่ย ไปช่วยห้าสิบ ที พี ดีกว่า อืมเฮ้ยทำไมข้างหลังไม่ตามมาล่ะครับพี่ มาเป็นเพื่อนผมหน่อยก็ได้ มันเงียบๆแปลกๆเหมือนจะมีกับดัก ทางขวาเพื่อน ไม่มีว่ะ เฮ้ยมีโอ้มันยิงแล้วก็เสร็จเสร็จโกเสร็จโก <laughs> เข้าเหลี่ยมนี้ก่อน อือฮึ เอ้ไม่ขยับหรอกนะ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังหลอกกูรู้มึงยังโหลดไม่เสร็จ เอ้พอแล้วพอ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  <laughs> ไม่เอาหรอกหนึ่งพันมันจุกนะเว้ย อ้ายไม่ได้ อืมอืมอืม อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆพี่จะยิงนิ่มๆ <laughs> ไม่ไปไหนไม่ได้แล้วสาวน้อยร้องขอความช่วยเหลือใครไม่ได้ <laughs> สะใจไว้ วู้ อืมสองเจ็ดเจ็ดเหรอ อ้าวหาย แกไม่รอดแน่ อูเดสรอเป้าหุบแป๊บหนึ่งเอ้ หวานเจี๊ยบเว้ยเอ้ย ไม่เห็นว่ะ เราจะสไนอยู่ตรงนี้นี่แหละ ไม่ไปแล้ว ฟาร์ม damage ไง เขาไม่น่าจะขึ้นมาหรอกผมว่า สองเจ็ดเจ็ดน่าจะอยู่ในนั้นแหละอ้าวมุมดี มุมดี อุ๊ย ยาของฉัน <laughs> yes เอ้ยเอ้ยรถไหลรถไหลรถไหลรถถังไงรถไหลอะ เอ้ยอะไรบังอะ อะไรบัง หิน <laughs> อดแดก เฮ้ย น่าจะไม่ได้แล้วแหละ โอเคเรียบร้อยฮะชนะไปด้วยสิบห้าต่อสาม <laughs> ชัยชนะของตาแรกนี่มันหอมหวานจริงๆ <laughs> อาการหนักแล้วกูเรียบร้อยโรงเรียนจีนฮะคุณผู้ชมครับยิงไปทั้งหมด สี่พันสี่ร้อยสี่สิบห้า แล้วได้เลขหนึ่งมากับเหรียญอะไรเนี่ยเหรียญเลวลาโอ้โหไม่รู้เหรียญอะไรอ่านไม่ออกเอาเราได้ตราความเชี่ยวชาญขั้นหนึ่งมานะแหมเอ็มไม่แตกหรอกยิงไปขนาดนี้ <laughs> มันยากแตกยากสำหรับผมยิงหวังผลครับผมแล้วนักสู้แล้วก็นักเลง <laughs> ลูกนักเลงโอ้อ้าวมีคนได้เยอะกว่าด้วย เอ็กซ์ พี ครับได้ไป หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง ครับยิงไปสิบแปดเข้าเป้าสิบห้าเจาะเกราะสิบสี่ปืนกระบอกนี้นี่มันดีกว่า tier แปดไปไหนๆอ่ะถ้าคุณยังจำได้ผมเจอความวิบากกรรมโอ้โหกูหัวร้อนทั้งเกมเลยวันนั้น โอ๊ย กูยังไม่ได้ทันทำอะไรเลย ย่า อย่าแล้วข้างหลังอยู่ข้างหลัง เอาตัวนี้ก่อนโอ้โหดูปืนมันสิครับโอ้โห คิดแล้วมันยัง อารมณ์บดจอยเลยเฮ้ยหลุดรอดมาได้ถือว่า คงจะสบายแล้วแหละนะหลังจากนี้ <laughs> ได้ตังค์มาสามหมื่นหนึ่งด้วยแม้จะใช้ลูกทองกับอาหารไปแล้วนะนั่นก็คืออะไรนั่นก็คืออ่าช่างมันเถอะ เอาละ ไปอีกสักสักเตะสัก ไปกันอีกสักตาเถอะครับคุณผู้ชมอะผมว่ามือกำลังขึ้นดวงกำลังดีจะรออยู่ใหญ่ไปกันเลย เอาละครับคุณผู้ชมมาตอนนี้เรานั้นไปอยู่กันในแมปโมโลเวนกาแบบยึดธงตรงกลางนั่นเองนะจ๊ะผมก็มันจะอยู่ตรงนี้ก่อน จะมาสไนกันสักหน่อย ฮะ มาแล้ว โอ้ยไม่ค่ะ อ้าวกูจะถอยรถทำไมเนี่ย เชี่ยตัวบางเพิ่งโผล่เดี๋ยว เออขอหนึ่งเม็ด สามหกหก ได้อยู่ ทีเก้าสอง โอเครถเบาตกใจ <laughs> จำผิดอะนึกว่าทีเก้าห้า <laughs> เออทีเก้าสองเบาถ้าทีเก้าห้าเนี่ยไม่ไหวนะ เชื่อเห็นอยู่นี่เห็นอยู่แน่ อยู่ไหนแล้ววะ เฮ้ย เชี่ยทำไมไม่โดนรถบางๆนะผมชอบชอบ ไม่โดนได้ไง มันต้องโดนแล้วเปล่าเอ้ยมันต้องอย่างนั้น เออไม่เสียตังค์นะไม่โดนว่ะ เว้ย ชี้ไห่เลี้ยวชี้ไห่เลี้ยวกูต้องถอยก่อนเออ ไม่ได้แดกกูหรอก เจอกับเด็กของข้า ไทยหกสิบเอ็ดยังงั้นหรือ มาแล้วเอาไปกินไม่สามร้อยสามสิบแปด อาการหนักแล้วกู เชื่อคอบบ้า คอบบ้าตัวอันตราย แย่แล้ว ต้องกำจัด โอ้ยบล็อกได้ไม่เป็นไรล่ะ ห้อยพระดีไง มาแบบนั้นก็สวยจริงครับนะหันตูดไอ้แดดอย่าผวนนะ ผมว่าถ้าเขาจะมาเขาต้องมาทางนี้กันแน่ ฝั่งนี้เขาก็สวนสวนกันไป ตรงนี้มีพื้นที่โล่งอยู่ มาจอดรอเลย มันต้องมาแน่แล้วคันสองคันสิวะ มาแล้ว เอา อุ้ยไฟไม่ติดเอาใหม่ อ๋อมันอยู่หลังนู้นเอาไงอะไม่ได้เอาใหม่เลยเอาไงอะ <laughs> ทำอะไรไม่ได้แล้ว รอตรงนี้ก็ได้วะ ลิงดักมั่งเลย เดี๋ยวย้ายย้ายมุมเปลี่ยนเหลี่ยมแป๊บ เฮ้ยมาโผล่อะไรตอนนี้ล่ะครับ เอาไปกินซะเลยนี่ พริ้วเหรอ มึงพริ้วเหรอ เอาไงอ่ะเอาไงล่ะครับเอาไงล่ะครับ จะจะ footwork อีกนานไหมฮะ เชี่ย เขาจะใส่กันเหรอ เขาใส่กันแล้ว แย่ละ เชี่ย เอาปะโถ เออยิงกูดิ เฮ้ยมันไม่ได้เล็งผมอะ ก็สักหน่อยละกันแวะนี่แวะ เฮ้ยไม่โดน เชี่ยโอ้มันก็ไม่โดน เชี่ยเออเอาไปสักนัดแล้วกันไป ตายเป็นตายวะไหนๆก็จะแพ้แล้ว กูจะรีด damage มา ว่าไง ครับ โห โอ้ มุมไม่ดีเอาใหม่ ไม่เอาแล้วตรงนี้ย้ายเหลี่ยมโอ้โห เชี่ยต้องรีบเก็บไอ้นี่ก่อน อุ้ยทำไมไม่โดนอ่ะเฮ้ยเฮ้ย damage ของฉันฉันต้องรีด damage ไม่นะ เออแลกกันไปดิ ไม่เอาตัวนี้ไม่เอาตัวนี้ ไม่เอาตัวนี้มันแรง ไม่เอาตัวนี้ต้องวิ่งรีบวิ่งวิ่งฝ่าวิ่งฝ่านี่วิ่งฝ่าเลยเป็นไง <laughs> กูจุกกูจุกหัวบินเลยเป็นไงกูหนีละเอาหนีไม่ได้เอา <laughs> เฮ้ย เฮ้ยกูเหนื่อย <laughs> ทำไมกูเล่นเกมรถถังแล้วกูเหนื่อยเนี่ย โอเคครับคุณผู้ชมฮะเกมเกมนี้พ่ายแพ้อย่างย่อยยับเลยฮะแต่เราทำ damage ไปได้ สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบสอง ครับชี้เป้า เก้าสิบเจ็ด น่ารักปะล่ะ <laughs> บล็อกได้ ห้าร้อยหกสิบ บล็อกได้หนึ่งนัดนะครับผมได้เหรียญอะไรมาบ้างเชี่ยวชาญด้านระเบิด <laughs> กระบาลลอยเลยเมื่อกี้นี้ <laughs> สนุกชิบเป่งเลยแล้วก็ได้ยิงหวังผลมาด้วยฮะจากนั้นก็เหรียญนักเลงนั่นเองนะจ๊ะเรามาดูคะแนนของทีมกันบ้างครับผมได้ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก เอ็กซ์ พี ครับถือว่าได้แล้วก็ได้มาอีกสอง kill ด้วยยิงไปทั้งหมดสิบแปดเข้าเป้าสิบเอ็ดเองเกมนี้แต่ว่าไม่เป็นไรเจาะเกาะตั้งสิบก็เลยได้ damage มาค่อนข้างเยอะหน่อยแต่ว่า <laughs> หาย หายไป สองพัน เรียบร้อย เก็บตังค์ tier เก้าไม่มีอยู่จริง โอเคครับก็ภาพรวมของรถคันนี้นะผมว่าดีกว่า tier แปดเยอะเลยเยอะมากๆอาจจะมีอาจจะมีข้อเสียแค่เรื่องความเร็วเท่านั้นเองเพราะเนื่องจากว่ารถมันบางแต่ด้วยมุมเกราะด้วยอะไรอ่ะมันอาจจะมีโชคบ้างรถเอียงแต่ด้วยความบางของมันเนี่ยมันมันถูกแทนที่ด้วยความเร็วไม่ได้มันมันทำ speed ได้แค่ห้าสิบเองเนี่ยแค่ห้าสิบเองมันก็เลยไม่ค่อยเร็วอะไรเท่าไหร่มันเลยหนีเอาตัวรอดหรืออะไรแบบเมื่อตะกี้ อันนั้นอ่ะมันมันไม่ใช่ข้ออ้างนะผมผมแย่ผมผมหนี ที่จริงควรจะเลี้ยวคือความจริงควรจะเลี้ยวรถอีกนิดนึง ก็อาจจะรอดนะ อาจจะรอดเพิ่มต่อต่ออายุไขสักนิดนึงนะ <laughs> เออเอาแต่ว่าโดยรวมโอเคนะสำหรับรถคันนี้ เอาละครับคุณผู้ชมฮะ คลิปต่อไปเราจะพบกับ tier สิบกันแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะโอ้โหตั้งหน้าตั้งตารอมานานแสนนานครับสุดท้ายปลายทางเราใกล้กันแล้วกับเจ้า CS หกสิบสาม ครับผมนี่ให้ดูเลยนี่ นี่ให้ดูเลย นี่ได้หมดแล้วนี่นี่เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูนะ <laughs> เอาละครับคุณผู้ชมฮะถ้าชอบคลิปนี้ชอบคลิปนี้ชอบคลิปนี้กูลืมแล้วกูจะพูดอะไรวะ <laughs> เอาใหม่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 เอาละครับคุณผู้ชมครับถ้าชอบคลิปคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อนของคุณด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วก็มีส่วนในการเติบโตไปกับช่องช่องนี้ช่อง Chili Kaz นั่นเองฮะไว้เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับกับเจ้า CS หกสิบสามครับลาไปก่อนครับผมฮะสวัสดีครับ อะไรของกูเนี่ย